ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับกับรายการคุราทีวีครั้งหนึ่งครับ ในวันนี้เรามาเล่นแมปเรียบกันเอาชีวิตรอดกับผู้ใจโง่และเราก็มีแขกรับเชิญทั้งสี่หรือสามคนนี่เลยวะสามคนมีคุณนายคุณนนท์คุณอิน แค่นี้แหละแต่คุณอินไม่ได้เล่นก็เสียใจไปด้วยนะจ๊ะ
เล่น
เออ
ได้เล่นแต่อยู่ที่บ้านครับ
คุณนนทนนท์คุณนนท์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 เขาไปไหนของเขาวะ
ผมตัดไม้อยู่ skin น้ำไฟอะครับ skin น้ำไฟครับเท่ไหมครับ
โอ้โห
ท่านผู้ชมไม่ตอบ
ยังกะนั่งขี่ครับ
โอ้ธนูครับ ไม่เอาธนูครับ
มากินโคตรเท่ครับยังกะนั่งขี่ครับ
ใช่ครับ ยังก็นั่งขี้ครับแต่มึงไม่นั่งขี้เหรอคุณผมไม่นั่งครับ
ไม่นั่งน่าอยู่บ้านก็เห็นขี่เลย
ถ้ามีคำหยาบก็ขออภัยด้วย คลิปนี้เราเล่นเพื่อนเยอะมันก็ต้องมีอะเนาะ มีใครได้ธนูได้ยัง
ฮัลโหลกูได้แล้ว
ผมได้แล้ว
ขอข้าวไก่ก่อน แว๊บแว๊บแว๊บ
ไก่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 
นี่แหละ ว่าไงไก่เอ้ยไก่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 
ถ้ามันไม่ได้แล้วก็วางใหม่นะเว้ย ถ้าเป็นบล็อกอะมัน ถ้ามันไม่ได้ก็วางใหม่มัน มัน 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 โอ้ยกูหากว่าจะหาชุดเกราะเจอ เป็นปี
หาทุกคนก่อนจึ๊บจึ๊บจึ๊บได้ลูกธนูสิบสอง
น่าจะมีธนู infinity อะนะ
มันเครื่อง enchant อะ
ออกไปวางคืนช้าอีกไหมอะ
เฮ้ย
เลเวลล่ะ เจ้าของก็หายอีกเรื่องไม่ต้องวางหรอก
เก็บของไว้ก่อนดิ
อืม เออ เก็บของไว้ก่อนนะ
เออหรือว่ามันยังไม่เก็บเอาของก่อน
เฮ้ยแต่เรามีวิธีปั๊มด้วยแต่มันต้องมีช็อต
เออมันมีวิธีปั๊มอยู่แต่ต้อง
เอ้ยในที่สุดก็ได้ฟินสักที
ไปเก็บของแล้ว
ถ้าเราได้เป็นบล็อกก็วางใหม่นะเว้ย ไม่งั้นมัน
เก็บอะไร
เออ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 โทษโทษโทษนะครับ เสียบเล่นนะเนี่ยครั้งนี้ จริงๆก็เสียบเล่นมาครั้งที่สิบแปดนะมั้ง
พอคลิปคลิปที่แล้วแบตเขาเกือบหมดนะครับ
เออฮะ
เขาเดินชาร์จเลยนะครับ เราน่าจะเล่นเซิร์ฟเดิมนะ
กระโดดกระโดด เซิร์ฟเดิมเซิร์ฟอะไรอ่ะ
เซิร์ฟเดิมนะเออเล่นดาบอยู่
โทษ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 
เล่นดาบเล่นดาบ
ไม่เอาเล่นนี่แหละ
โทษ อืม
ถ่ายแล้วต้องถ่ายให้จบแบบยังไงไม่รู้อะ
เออเราขาดขนไก่เดี๋ยวเอาหาขนไก่ก่อน
กูมีทำไม
นี่ครับเราได้ขนไก่
เฮ้ยได้ฟีดหกได้ฟีดหก
เดี๋ยวได้เรื่องเราก็คราฟมาได้แล้วธนูเรามีแค่สี่ดอก เพราะฉะนั้นเราต้องห้ามใช้เปลือง แต่ยิงเล่นได้
แต่ว่ามันจะหายแล้วนะเพียงนะ
มันไม่หายอะพอ
หายเร็ว ต้องหาขนไก่อีกสามมาถึงจะได้
ได้เลย
เพราะว่ากูมีฟินอยู่หก
กาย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  แต่เหลือห้าเปอร์เซ็นต์แล้วไม่เป็นไร
ไปเลยหนึ่งโอ้แบตหนึ่งเปอร์เซ็นต์สุดยอดเลย
มึงใช้ของกูก็ได้นะนนท์แต่ว่าต้องหาที่ใช้ใหม่
เฮ้ยนายมึงเอาหมอนมาให้หน่อยดิใครก็ได้ไปเอาหมอนให้หน่อยอินเอาหมอนให้หน่อย
ดูดิกูขุดมาดู
นั่ง เออ
ดูบ้าดูกรวดได้หกสิบสี่กับยี่สิบห้า
เออขอบคุณ นี
ไหนเพื่อน
่ ว้าว อินเอาอีกหนึ่งอันมา แมวอีกหนึ่งอันมาดิ เอาหมอนมาอีกหนึ่งอันนี้มันไม่ถึง ไอ้สัส จะวาง
มาแล้วครับคนขี่ตุ่ม
ใช่เหรอ
ไอ้ตุ๊ดมาว่ะ ลุกตุ๊กจิ้ง
ไก่เนหมาเหรอ
ไอเนมาปะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
กูมีลูกธนูอยู่สามสิบห้า
ไม่ใช่คนนึงอีกคนนึง
กูไม่มีถึงสามสิบห้า
ฮะ
ไม่มีถึงสามสิบห้า
ที่กูบอกอะว่าไอ้เสื้อเขียวเป็นไอ้ตุ๊ดอะ
อ๋อไอ้เหี้ยนั่น
เออแม่งตุ๊ดจริงเลยกูบอกตุ๊ดแม่งวิ่งไล่ต่อยกูเลย แล้วกูวิ่งแค่นี้แม่งวิ่งตามไม่ทัน วิ่งบนเครื่องกายตื่นไม่ด่าละวิ่งอย่างเงี้ย
เออ
วิ่งตามไม่ทัน
เปิดเลยเพียวเพียวเพียวเปิดเลย
กูมีลูกธนูได้
ด่าอ่ะไอ้เพื่อเต็มเลยน่ะ
เออ
เออใช่ไหม
อ่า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  นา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 
เดี๋ยวกูมีลูกธนูอยู่สามสิบห้าเพียว
โอ้ยมึงแบ่งให้กูมั่งประมาณสิบอันนายในกล่องนะ
ในกล่อง
มาเร็วๆดีครับ
กล่องกล่องไหน
มีอยู่สามสองเอง
กล่องไหน
กล่องไหนก็ได้
กล่องนี้แล้วกันห้าสิบเอ้ยไม่ใช่กล่องนี้กล่องนี้ที่กูเปิดอยู่ พอดี
ไปถึงเวลาลุยกับปากกาหัวแล้วเราจะชนะมันให้ได้ในวันนี้ เออกูลืมเอาซุปมาเลย
แต่วันนี้แม่งเหี้ยสุดๆ
เชี่ย เชี่ยตรงไหน
เพียวมันใช้อะไรทำชุดบ้างวะ
เชี่ย
มึงฆ่าวัวเล่นกันแล้วได้นะเอาไปทำก่อนหนังจะได้ไม่เปลือง จริงไหม
จริง เพราะขี้เกียจค่ะใช้กับเพชรก้อนเดียว
ไม่มันนั่นอ่ะ
เออแล้วซุปเห็ดกูไปหายหายไปไหนหมดวะ
วางวันเดียวเองอ่ะเองเอามาให้ข้า
อืม
มากูให้
เออขอบคุณ
เอ้ยคิดมาก
พอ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  เอ้ยวันนี้เราจะไปลุยกันเนื่องจาก เออเดี๋ยวหลังจากกลับบ้านจะไปทำแมปไอ้นี่ไหมล่ะ แบบ ภารกิจของเราไป อันนี้ภารกิจง่ายๆ
ขาดแม่ง
กิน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 ยำเพิ่มสามร้อย
เมีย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 
คำเฮียคำเฮีย
เคลียร์ห้ามเคลียร์ห้าม
เฮ้ยใครก็ได้เข้าไปใกล้ๆใกล้ใกล้ๆกรงสปอนนี่มันจะเกิด
เฮ
ไม่เอาไม่ไปอ่ะ ก้ลัว
ไอ้นายเข้าไปเลย ไปกับกูใครมันไปกับกูต้องมีคนไปกับกูมิวชิป
แล้ว กูไปเนี่ย
มันคืออะไรวะ มัสดูโอ้ยเต็มเต็ม
ยิงครับโอ้โหให้ช็อตไปแล้วหนึ่งตัวครับจังหวะนี้
ใช่ไหมใช่ไหม เอ๊ะนายได้เอาที่ขุดมาไหมเนี่ย
ไม่ได้เอาอ่ะ
ไอสัตว์เอ้ยฝากด้วยนะ
นี่ตายครับแก๊สตายครับแก๊สตาย
คนก็เอาไป
ฝากด้วยนะนายกูมาแล้ว
กูฆ่ากูฆ่าแก๊สไปสองตัวเนี่ย
ขุดก่อนขุดขุด
โหเลือดหัวใจเดียวดูดูมันยิง ดูมันยิงกูเกือบตายเนี่ยแต่กูไม่ตาย มึงเชื่อกูตัวเดียวเดี๋ยวกูไม่เอาที่คุณมา
กูขุดไปแล้วหนึ่งอัน
คุณอีก แล้ว
มันแรกอ่ะ
มึงยิงถ่วงไว้เลยกูขุด เหี้ยเขาต้องหกเลย
อืม โอ้ยโทษโทษโทษ
ตายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยโหก
เอ้ยเอ้ยหนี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 
นี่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 
หนี
ว่าน่าจะเล่นเบส ว่าน่าจะ แต่ว่า มีใครมีเน็ตไหมเนี่ย
ไม่มี
ว่าจะโหลดซูมาจูสี่มาแล้วก็เล่นเบส
มึงเข้าได้แล้วอ่ะ
เบสวอลเล่นกัน เอาไข่
ได้ระวังเออ
กูเอาไข่ไก่ปลาเลย
นายมันใช้ไข่ไข่ไก่ ไก่ไก่เอ้ยโดนไว้กูโดน
ปิ้ วไม่โดน กูก็โดน
ปิ้ว ไม่เกือบโดนแล้วเว้ยฉัน
โดนแล้วครับใช้ก่อนหนังเต็มเลยครับจู้
ไม่อยาก
อ่านมากเลยสัตว์เอ้ยไม่โดนเลยสักดอกเดียว
โอ้ยโอ้ย โอ้ย ตีกันกู
เฮ้ยปิด monster แล้วเปิดใหม่ไป
เออปิดปิดปิด
ปิด
แล้วเจอขอไปทำที่ขุดก่อน
ไม่ต้องขุดหรอกไว้อย่างนี้แหละมัน
โอ้
ขุดได้
มันดี โอ้ยขุดมันก็ไม่มีอีกดิ
มึงตายถ้าเกิดมึงตายอ่ะ
เก็บ
ขี้เกียจอ่ะ ถ้าเกิดกูตายกูก็ขี้เกียจเก็บ ขุดได้อ่ะที่รู้อ่ะ
ขุดอันเดียวพอเหลืออันเดียวพอนะนาย
ก็เหลือเดียวแล้ว
จะไม่ต้องขุดแล้ว
กูเปิดแล้วนะ
ขุดได้
เปิดเลยเปิดเลย เดียว
เตรียมธนูไว้ครับ
อันสุดท้ายกูขุดแล้ว
ขุดได้ยัง
เอาขุดทำไมเพียว
ได้ยังได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
headshot ครับในวันนี้ชนะ
ตัวเดียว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 เหลือตัวเดียว มาสู้กับกูมา
headshot เลย
มามามาสู้กับกูมา ระหว่างกลางสายฝนเลยมา
โอ้ยเพียวเพียวได้กี่เปอร์เซ็นต์
บักนน ได้แปด
ฮะ
ไม่แปด
ขอก่อน
อืมอันนี้หมอนกูกูจะเล่นไว้อืม เจ้เย่อ้าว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 เฮ้ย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 เฮ้
ไม่ต้องขุดตรง
ย
monster ดิไม่ชอบ
ขุดได้
ไม่มันเลยขุดตรง monster
ดีแล้วเดี๋ยวมันอยู่ใต้ดินเนี่ย
หมดเวลาเหรอ
สำหรับครั้งนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ